สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนอภิปรายผลและเปรียบเทียบวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ ไก่และผีเสื้อไหมกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า แปดสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันค่ะ เรามาเริ่มจากวัฏจักรชีวิตของมนุษย์กันค่ะ จากข้อมูลในวัฏจักรชีวิตของมนุษย์ จะพบว่า มนุษย์ในวัยแรกเกิด และระยะตัวเต็มวัย จะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ การกินอาหารทั้งสองระยะกินอาหารได้หลากหลายเหมือนกันค่ะ รวมถึงแหล่งที่อยู่ค่ะ ทั้งสองระยะอาศัยอยู่ที่บ้านเหมือนกันเลยค่ะ นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบระยะต่างๆในวัฏจักรชีวิตของไก่กันค่ะ ในวัฏจักรชีวิตของไก่ มีการเปรียบเทียบสามช่วงค่ะ มีการเปรียบเทียบระยะของไข่ไก่ จนถึงระยะลูกเจี๊ยบ จากระยะลูกเจี๊ยบจนถึงระยะไก่ตัวเต็มวัย แล้วก็จากระยะไก่ตัวเต็มวัย จนถึงระยะไข่ไก่ค่ะ จากข้อมูลในวัฏจักรชีวิตของไก่ เราจะพบว่ารูปร่างลักษณะการกินอาหารและแหล่งที่อยู่ จากระยะไข่ไก่จนถึงระยะลูกเจี๊ยบ สิ่งที่เหมือนกันคือ แหล่งที่อยู่ที่เหมือนกันค่ะ จากระยะลูกเจี๊ยบจนถึงระยะไก่ตัวเต็มวัย ก็จะมีทั้งรูปร่างลักษณะ การกินอาหาร และแหล่งที่อยู่ที่เหมือนกันค่ะ และจากระยะไก่ตัวเต็มวัย จนถึงระยะไข่ไก่ ก็จะมีเฉพาะแหล่งของที่อยู่นะคะ ที่เหมือนกันค่ะ นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปในตารางนะคะ ต่อไปเป็นวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหมนะคะ ในวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหม จะมีการเปรียบเทียบจากไข่ไหมจนถึงหนอนไหม จากหนอนไหมจนถึงดักแด้ไหม จากดักแด้ไหมจนถึงผีเสื้อไหม และก็จากผีเสื้อไหมจนถึงไข่ไหมนะคะ จากข้อมูลในแผนภาพวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหม ในแต่ละระยะของวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อไหม ทั้งรูปร่างลักษณะ การกินอาหาร และแหล่งที่อยู่แตกต่างกันหมดเลยนะคะ ยกเว้นจากระยะดักแด้ จนถึงระยะผีเสื้อไหม ทั้งสองระยะไม่กินอาหารเหมือนกันค่ะ นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใช้ข้อมูลในตารางเพื่อมาอภิปรายและบันทึกว่าสัตว์แต่ละชนิดตั้งแต่ระยะแรกเกิดจนถึงตัวเต็มวัย มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะ การกินอาหาร และแหล่งที่อยู่หรือไม่นะคะ ย้ำนะคะว่าตั้งแต่แรกเกิดค่ะ แรกเกิดก็คือ เมื่อสัตว์ฟักออกจากไข่ หรือมนุษย์คลอดออกจากท้องแม่ค่ะ เช่น ลูกเจี๊ยบฟักออกจากไข่ไก่ค่ะ และในการอภิปราย คุณครูอยากให้นักเรียนพิจารณาดังนี้นะคะ อย่างเช่น ในวัฏจักรชีวิตของไก่ ตั้งแต่ระยะของลูกเจี๊ยบ จนถึงตัวเต็มวัย ว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะ การกินอาหาร แล้วก็แหล่งที่อยู่หรือไม่นะคะ บันทึกผลได้ว่า มนุษย์และไก่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะ การกินอาหาร และแหล่งที่อยู่ ตั้งแต่แรกเกิดจนเป็นตัวเต็มวัยค่ะ แต่ผีเสื้อไหมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ และคุณครูขอให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ นอกจากผีเสื้อแล้ว ก็ยังมีสัตว์บางชนิดนะคะ เช่น ด้วง แมลงวัน ที่มีระยะหนอนในวัฏจักรชีวิตเช่นกันค่ะ และสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีวัฏจักรชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และมีลักษณะเฉพาะด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนน่าจะเข้าใจวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันมากขึ้นแล้วนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ